ยายจ๋าเอ้ยโตนะบ่เหนื่อยตี คุยแต่เรื่องปัญหาทุกๆเว้าแต่เลี้ยงชาวบ้าน ปัญหาเจ้าของก็เหนื่อยพอแรงทั้งเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานดูแลปู่เฒ่าบ่เมื่อยตีว่าซันขอบคุณเด้อที่ห่วงยายจ๋าอย่าลูก
Super kleine baby.
เออขอบคุณเด้อที่ห่วงยายจ๋านะคะ
Dat is super.
เออ ไปได้ไปได้นะคะทั้งเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
Nee,
เลี้ยงฝรั่งอืมอย่า
zie maar niet. Een super kleine baby.
เนาะ เพราะว่ามันเหมือนได้พลังกำลังใจนะคะ เหมือนได้เปรียบเทียบชีวิตเจ้าของกับคนอื่น ชีวิตเฮาอย่ามองแต่เจ้าของหลับหูหลับตาเบิ่งแต่เจ้าของว่าเจ้าของทุกข์เด้อ ความทุกข์ของเจ้าของน่ะ อืมยามเฮาคิดอยู่ผู้เดียวก็ว่ามันใหญ่มันโตนะ แต่ถ้าเปิดใจแล้วไปฟังผู้อื่น เฮาสิรู้ว่าเฮาโชคดีขนาดใด หาความโชคดีของเจ้าของให้เจอ อันนี้ตั้งห้าคือหัวใจยายจ๋าขอบคุณที่ห่วงใยและก็ขอบคุณทุกเรื่องราว ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเฮามาเติมพลังกำลังใจสู้ไปนำกันในต่างแดนเด้อพี่น้องจ๋ายายเลี้ยงหลานเนาะ ลูกเลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อนะคะเลี้ยงปู่ย่าตายายทำเท่าที่เราทำไหวทำแล้วเรามีความสุข อันนี้ตั้งห้าคือหัวใจหาให้เจอพี่น้อง